สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เอาบุญมาฝากนะคะ โปรโมชั่นเราใกล้จะหมดเขตแล้วนะคะ ท่านใดได้ชมคลิปนี้นะคะ คุณแม่กำลังอ่าเอาโชคมาฝากนะคะ เอาโชคมาให้นะคะ วันนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยก็จะเริ่มสะสมคะแนนจับรางวัลกันแล้วนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ใช่ไหมคะคุณแม่ก็ไปทำบุญกับคุณพ่อนะคะ ที่ดอนกระโจนะคะดอนกระโจก็จะเป็นเขาเรียกว่าอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นที่สื่อสารบรรพบุรุษของอ่าชาวเวียดนามเนาะเขาก็ทำบุญกัน เขาก็เชิญคุณแม่ไปร่วมงานนะคะ ก็จะมีใส่บาตรนะแล้วก็เลี้ยงพระแล้วก็มอบทุนเด็กที่เรียนเก่งแต่ยากจนนะคะคุณแม่ก็ได้ไปร่วมมอบทุนด้วยนะคะ แล้วก็ไปทำบุญตักบาตรด้วยนะเขาถามว่าแม่เป็นชาติอะไรแม่บอกเป็นทุกชาติเลยนะ เรื่องทำบุญคุณแม่ก็จะชอบทำนะทำอาจจะไม่ได้ทำเป็นยอดเงินเยอะๆนะก็พันสองพันก็ถือว่าเยอะมากนะ วันนี้เอาบุญฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มี เอฟ ซี เอฟ สินค้ามาอ่าสองรหัสนะคะ ท่านใดที่โอนเงินวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก นี้นะคะ ท่านจะมีสิทธิ์จับรางวัลนะคะซึ่งจะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมนะคะ สามสิบเอ็ด มกราคมนะ ซื้อถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะ จากวันนี้คุณแม่ก็จะสะสม คนที่มีสิทธิ์จับฉลากก็จะซื้อ สาม ชิ้นขึ้นไปนะ สาม ชิ้นขึ้นไปก็จะมีสิทธิ์จับฉลากนะ ซื้อ หนึ่ง ชิ้น สอง ชิ้น ท่านก็จะได้ของชำร่วยเนาะ เราก็จะมีของแจกของแถมให้เลยนับจากวันนี้ไปนะ ก็จะมีรหัสที่ที่เอฟสินค้าไว้ตะกี้อ่ะ ก็มีรหัสอ่าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเก้าน้องตุ๊ก แล้วก็คุณแม่มีสองรหัสสามรหัสนะคะวันนี้ที่โอนเงินมา คุณแม่ก็จะจดไว้นะคะ ท่านมีสิทธิ์จับฉลากนะคะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเป็นต้นไปที่โอนเงินมานะสองสามชิ้นขึ้นไปนะคะมีสิทธิ์จับฉลาก โอ้รางวัลที่หนึ่งรอบนี้ใหญ่มาก รางวัลที่หนึ่งรอบนี้ใหญ่มากนะคะก็มีทั้งส่งฟรีทั้งขายของถูก แล้วก็มีจับรางวัลนะคะสิบสิบเอ็ดรางวัลนะ รางวัลใหญ่สิบเอ็ดรางวัล แล้วของชำร่วยนะ ก็จะได้เป็น เป็นถุงผ้านะ ถุงผ้า ถุงผ้าไปหิ้วของไปเซเว่นเอาไปฝากผู้คน ถุงผ้าก็มูลค่าราคาก็ใบหนึ่งสี่สิบบาทนะ ถุงผ้านะ วันนี้ให้เป็นถุงผ้านะคะ ถุงผ้าหลายคนก็บอกว่าอยากได้ถุงผ้านะเอาไปใส่ของนะคะ เป็นของชำร่วยนะอ่ารางวัลที่หนึ่งเรานะ เป็นผ้า เอ เอ Premium นะคะ ราคา แปดร้อยแป ดสิบ แต่คุณแม่โปรโมชั่นท่านอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะ คุณแม่จะได้เก็บไว้เลยวันที่สามสิบเอ็ดนะ เราก็จะมาจับฉลากกันนะ ใครโอนเงินสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดนะ สะสมได้ตั้งแต่วันนี้สามชิ้นขึ้นไปนะ ก็สามารถที่จะเอฟได้เลยนะ แล้ว วันต่อวันนะ ยกตัวอย่างเช่น สมมติท่านโอนเงินวันนี้สามชิ้น พรุ่งนี้ท่านซื้ออีก สามชิ้นท่านก็จะได้ จับฉลากสองใบ วันที่ยี่สิบแปดซื้ออีกสามชิ้น ท่านก็จะได้จับฉลากสามใบ นะคะ ท่านสามารถที่จะ จับฉลากได้นะคะในวันวันที่ซื้อสามชิ้นขึ้นไป แต่ละวันแต่ละวันนะก็จะได้สินค้าเยอะแยะมากมายนะ อ่าอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งเรานะคุณแม่จะติดรหัสไว้เลยนะ แล้วก็ รางวัลที่หนึ่งแล้วก็รางวัลที่ หนึ่งสองสามสี่ห้านะ นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเป็นเอาเป็นว่า อ่า มีสามรางวัล รางวัลที่หนึ่งมีหนึ่งรายการ รางวัลที่สองมีห้ารายการนี่ค่ะใบละร้อยเก้าเก้าเลยนะ รางวัลที่สาม เป็นย่ามใบละร้อยเก้าเก้าเหมือนกัน ห้ารายการหมายความว่าหนึ่งสองสาม หนึ่งมีหนึ่งรางวัลใหญ่นะ มีชิ้นเดียว รางวัลที่สองนะมีห้ารางวัล รางวัลที่สามมีห้ารางวัล นอกนั้นก็จะเป็นของชำร่วยนะเป็นได้ทุกคนเลยนะ ได้ทุกคนแล้วสำคัญที่สุด ถ้าท่านซื้อทุกวันวันละสามชิ้นขึ้นไป ท่านก็จะได้หลายใบที่มาจับรางวัลนะ ถ้าแต่ละวันถ้าวันเดียวนะวันเดียวได้ได้ชิ้นเดียวไม่ได้นะ ได้ชิ้นเดียวไม่มีสิทธิ์จับนะ ไม่มีสิทธิ์จับรางวัลนะ ต้องสามชิ้นขึ้นไปนะ แต่ว่าชิ้นเดียวท่านก็จะได้ของชำร่วยเหมือนกันนะคะท่านจะได้ของชำร่วยส่งฟรีนะส่งฟรีถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะโอ้นะคะ วันนี้นะคุณแม่จะยกผ้าดักแด้โอ้ บอกรางวัลแล้วก็ เวลากินเข้าไปเยอะแล้วนะ กินเข้าไปเยอะแล้วรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามนะ วันนี้รอบนี้จะเป็นผ้าดักแด้แล้วกันเนาะ ผ้าดักแด้นะคะโปรโมชั่นลดราคาทุกผืนเลยทุกผืนเลย ทุกผืนเลยนะคะโปรโมชั่นเลยนะ จากราคา หกร้อยห้าสิบที่อื่นนะคะแต่วันนี้คุณแม่โปรยท่านนะคะผืนละ ผืนละสี่ร้อยห้าสิบ แต่คุณแม่ส่งให้ท่านฟรีและมีสิทธิ์จับรางวัลด้วยนะ อ่าตัวนี้มีท่านใดบอกว่าผ้าดักแด้เรายังเหลือไหมเหลือค่ะ สวยมากดีมากผ้าไหมดักแด้สวยมากดีมากพ่อจ๋าพ่อ พ่อ เฮีย เอาแนวมาชาร์จแบตให้แน่ ถ้าขาดคุณพ่อเลยจะรู้สึกนะคะแบตหมดนะคะขอหันขอหัน ต่อเลยนะคะแบตหมดนะชาร์จแบตหมด ผ้าดักแด้ตัวนี้นะคะ ที่อื่นนะคะที่อื่นยกหกร้อยห้าสิบเขาส่งฟรีเหมือนกัน แต่คุณแม่ส่งยกสี่ร้อยห้าสิบส่งฟรีมีสิทธิ์จับรางวัลด้วยนะคะหมดเขตถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ คุณแม่ให้โชคเลยนะคะ หมดเขตสามสิบเอ็ดเดือนมกรานะคะ อ่า เดือนมกราหมดเขตนะคะหมดเขตท่าน F ได้เลยนะ ท่าน F ได้เลยเนาะ ท่าน F ได้เลยนะท่าน F ได้เลยนะคะวันนี้ F ได้เลยนะคะ ต่อมาจ้ะ ต่อมาสีเขียวเหนียวซับค่ะเขียวเหนียวซับเป็นเขียวเขียวมะนาวนะคะเขียวมะนาว เขียวมะนาวเขียวเหนียวซับนะคะสวยๆเลยเขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับค่ะ เขียวเหนียวซับนะคะถ้า F มาคุณแม่ก็ส่งของ F วันนี้พรุ่งนี้โอนก็ส่งของได้เลยเก็บรหัสท่านไว้นะคะคุณแม่ก็จะลงบันทึกไว้แล้ววันที่สามสิบเอ็ดจับฉลากกันนะวันที่สามสิบเอ็ดจับฉลากกันนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทผ้าไหมดักแด้นะคะ ท่าน F สะสมคะแนนไว้ได้เลยนะคะหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวค่ะตัวนี้ออกโทนสีไพลนะคะ ตัวนี้ออกโทนสีไพล ออกโทนสีไพลหนึ่งเม็ดคูณสองเม็ด ตัดอะไรก็สวยนะคะท่านเอาไปตัดเสื้อยูกะตะนะ ตัดเสื้อยูกะตะตัดอะไรก็สวยนะคะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะคะท่านสามารถดูย้อนหลังได้คุณแม่ก็ให้ท่านราคาพิเศษค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปผ้าดักแด้อย่างเดียวนะคลิปนี้ คลิปนี้จะเป็นคลิปผ้าดักแด้อย่างเดียวนะคะ รางวัลที่หนึ่งเรามีหนึ่งรางวัลก็คือผ้าคลุมไหล่ เอ เอ Premium นะแล้วรางวัลที่สองเป็นกระเป๋าเป็นถุงน้ำเต้าทองนะห้ารางวัลแล้วก็เป็นย่ามร้อยเก้าเก้าห้ารางวัลเลยนะ ค่ะ เอฟ ซี มีสิทธิ์จับได้นะจับรางวัลได้นะ F ได้เลยนะคะ ค่ะมีสองผืนค่ะรายคลิปนี้มีสองผืน อ่ารายการนี้มีผืนเดียวผ้าไหมดักแด้ ผ้าไหมดักแด้เนี่ยเดี๋ยวนี้ต้นทุนมันอยู่ที่หกร้อยกว่าแล้วนะ อันนี้คุณเนื่องจากคุณแม่ F กับชาวบ้านที่เดือดร้อนเงิน ร้อนเงินมากๆท่านก็จะเอามาขายราคาถูก รู้ไหมถ้าท่าน F ผ้าร้านคุณแม่ท่านจะได้บุญมากเลยเพราะว่าได้ช่วยชาวบ้านด้วยท่านได้ของดีราคาถูกด้วย F ได้เลยนะคะซื้อแล้วได้บุญค่ะซื้อแล้วได้บุญมากนะเงินที่ได้กำไรนิดหน่อยคุณแม่ไปทำบุญเหมือนกันนะคะสายบุญนะคะชอบไปทำบุญนะ ชอบไปทำบุญนะ เงินก็ไม่รวยนะคะไม่รวยแต่ชอบทำบุญเหมือนเรามีความสุขในสิ่งที่เราได้ให้เนาะค่ะตัวนี้เขาเรียกว่าหมี่ขั้นนะคะหมี่ขั้น ตัวนี้มีขั้นจากผืนละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ผืนละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลุ้นจับรางวัลใหญ่ได้เลยนะคะ รอบที่แล้วตุ๊กลาดกระบังได้รางรางวัลใหญ่นะคะได้ผ้าถุงหนึ่งผืนน้องก็ไปตัดกางเกงเลยนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆคุณแม่ไม่ได้ติดรหัสเนาะ ติดไม่ทันค่ะอยู่คนเดียวติดไม่ทัน ติดไม่ทันเลยนะคะ ติดไม่ทันเลยนะติดไม่ทัน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยนะ สวยๆเลยสี่ร้อยห้าสิบบาท เอฟ ได้เลยนะคะ เอฟ ได้เลยนะ ลายขอการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า เอฟ ได้เลยนะคะ ท่านสามารถ เอฟ ได้เลยนะ ลายไหนก็สวยหมดนะคะผ้าไหมดักแด้ มองแบบนี้ดูไม่สวยนะแต่ว่าเวลาตัดออกมาท่านได้รับของท่านจะรู้เลยว่าสวยแน่นอนเนาะค่ะช่วงหลังคุณแม่จะคัดเกรดสินค้าเข้าร้าน อยู่ข้างหลังคุณแม่ก็ เอฟ ได้นะ ถ้าเป็นสี่ตะกอลายลูกแก้วหกร้อยห้าสิบเองนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นผ้าดอนกลอยนี่สี่ตะกอผ้าดอนกลอยเจ็ดร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ กลุ่มที่ท่านเห็นนะสามารถ เอฟ ได้เลยถ้าเป็นสี่ตะกอลายลูกแก้วหกร้อยห้าสิบ ผ้าสโลงนี้นะคะท่านก็สามารถ เอฟ ได้สวยๆเลยนะ ผืนละร้อยแปดสิบสองผืนสามร้อยห้าสิบโอ้ถูกมาก ถูกมากๆเลยนะถูกมากๆเลย ถูกมากๆเลยนะคะท่านสามารถ เอฟ ได้เลยนะ ท่านสามารถ เอฟ ได้เลยนะ ผ้าซิ่นสี่ร้อยห้าสิบบาท สามชิ้นสามารถ จับฉลากได้ด้วยนะคะ ซื้อหนึ่งชิ้นท่านก็มีของชำร่วยนะคะ สะสมคะแนนไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะ สวยๆเลยนะคะ เอฟ ได้เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง สามสิบเอ็ดก็หมดโปรแล้วนะคะ ถึงหมดโปรยังไงร้านคุณแม่ก็ถูกค่ะ ลายนี้สวยสวยแต่ยังอยู่กับแม่อยู่นะคะ ลายนี้สวยมากนะคะ ลายนี้สวยมากแต่ยังไม่ไปสักทีรอเจ้าของอยู่ค่ะ รอเจ้าของอยู่ยังไม่ไปสักทีนะคะ เอฟ ได้เลยนะคะ เอฟ ได้เลยนะคะรอเจ้าของอยู่ รอเจ้าของอยู่นะคะ อันนี้เป็นสามมิตินะคะลายมงกุฎเพชรค่ะ สามมิติลายมงกุฎเพชรนะคะสวยๆเลย สามมิติลายมงกุฎเพชรนะคะ เอฟ ได้เลยนะ เอฟ ได้เลยนะคะสามารถ จับฉลากได้นะคะลุ้นรางวัลกับคุณแม่ได้เลยนะ ลุ้นรางวัลกับคุณแม่ได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะสวยๆเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ ออกสีเขียวเหนียวซับนะคะ ออกสีเขียวเหนียวซับนะคะออกสีเขียวเหนียวซับ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลยเขียวเหนียวซับค่ะเขียวเหนียวซับ เขียวเหนียวซับนะคะ เขียวเหนียวซับค่ะเขียวเหนียวซับ สีเขียวเหนียวซับนะคะสวยๆเลยนะ ท่าน เอฟ เลยนะคะพรุ่งนี้คุณแม่ไม่ได้มายกไลน์นะ พรุ่งนี้คุณแม่ก็จะซื้อของไหว้นะคะ พรุ่งนี้จะซื้อของไหว้นะคะท่านสามารถ ซื้อได้วันนี้พรุ่งนี้น่าจะไม่ได้ยกไลน์เลยนะคะ ก็จะไปเตรียมซื้อของไหว้เลยนะคะพรุ่งนี้ สวยๆเลยค่ะสวยๆเลย เอฟ ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นเคยยำค่ะอันนี้เป็นเคยยำนะ อันนี้เป็นเคยยำนะคะ คุณแม่สวยตั้งใจอยากแบ่งปันตั้งใจให้นะคะ เอฟ ได้เลยสี่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มีแต่ลายสวยๆนะคะผ้าไหมดักแด้จ้ะ ผ้าไหมดักแด้นะคะลายหมี่เต็มผืนหมี่โบราณ สวยมากเลยราคานี้โปรโมชั่นเขาบอกพี่บ้าขายของขายถือกระดอกกระเดียนะ ขายถูกกระดอกกระเดียทำไมขายถูกจังเลยนะ ขายถูกจังเลยนะ ขายถูกมากขายถูกจังเลยนะคะ เอฟ มาได้เลยนะคะ เอฟ มาได้เลยนะคะ แม่สวยก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านนะคะ สวยๆเลยนะคะตัวนี้เป็นแกะโอบนะคะ แกะโอบอย่างดีนะคะ แกะโอบอย่างดีเลยนะคะ แกะโอบคืออะไรนะคะมัดแล้วก็ย้อมย้อมแล้วก็มัดหลายลายนะคะของจริงสวยมาก ของจริงสวยมากเลยนะคะเป็นสไลด์เงา ไหมดักแด้จ้ะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองนะคะสวยมากลายหมี่เต็มผืนมือหมี่โบราณจ้ะ สีเหลืองเต็มผืนค่ะลายหมี่โบราณนะคะ ท่านสามารถ เอฟ ได้เลยนะท่านสามารถ เอฟ ได้เลยนะคะ ท่านสามารถ เอฟ ได้เลยสวยๆเลยนะคะ เอฟ ได้เลยนะคะสีเหลือง ตัวนี้ออกโทนชมพูค่ะ ออกโทนชมพูค่ะ ออกโทนชมพูสวยๆเลยนะ ออกโทนชมพูสวยๆเลยนะคะ เอฟ ได้เลย อ๋อผืนนี้ยังอยู่มีแต่คนอยากได้นะคะ มีแต่คนอยากได้นะคะ เอฟ ได้เลยนะคะ เอฟ ได้เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เอฟ ได้เลยนะคะ โอ้ลายนี้ก็สวยค่ะ ลายใหญ่นะคะสีกิ้งสีกิ้งออกส้มชม ส้มอมชมพูนะคะ ออกส้มอมชมพูนะคะนี่ออกแดงคลั่งนะ ดูในจอเป็นสีส้มแต่อยู่ข้างนอกเหมือนเป็นสีแดงคลั่งเนาะจ้ะ พื้นสุดท้ายของดักแด้จ้ะพื้นสุดท้ายของดักแด้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบทุกผืนเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบทุกผืนส่งฟรี ส่งฟรีนะคะส่งฟรี มา ผืนละสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ลายขิดค่ะ ไม่ได้ F ไม่ได้เอาไม่ได้ทอมาขายอีกแล้วนะคะ เพราะบางบางทีนะคะ หลายท่านก็ได้ได้ครบแล้วนะคะ บางท่านก็ยังไม่ได้นะคะ แต่ยังขายดีอยู่ค่ะ ตัวนี้เป็นลายขิดทอมือนะคะ เป็นผ้าสิ้นของโรงเรียนมหาลัยวัยเก่าตอนคุณแม่ไปเรียนค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งผืนนะคะ ลายสวยๆเลยค่ะสองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งผืนค่ะ ลายสวยๆเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งผืนนะคะ ท่าน F มาได้เลยค่ะ สวยๆเลยสองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งผืนนะคะ สองร้อยห้าสิบต่อหนึ่งผืนค่ะ F มาได้เลยนะคะ สลงค่ะ สลงผืนละร้อยแปดสิบ สองผืนสามร้อยห้าสิบนะ ถูกมากกองจึ้มกึ้มอยู่นี่ค่ะ กองจึ้มกึ้มอยู่ในราคาเดียวกันเลยนะ แล้วผ้าดอนกอยท่านสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ผ้าดอนกอยผ้า ชุดผ้าอะไรก็จะเยอะแยะมากมายเลย วันนี้คุณแม่จะลงสองคลิป อ่ามื้อเช้าเป็นคลิปไปทำบุญเนาะลงสองคลิป แล้ววันนี้จะลงอีกคลิปหนึ่งรอดูนะคะ แล้วก็ F กันได้เลยนะคะ พรุ่งนี้ท่านก็สามารถเลือกของแล้วก็ F คุณแม่สะสมคะแนนให้ท่านได้นะ สะสมรหัสที่โอนเงินมาได้โอนเงินมาแล้วคุณแม่ก็สามารถให้ท่านได้จับฉลากมีสิทธิ์จับฉลาก พรุ่งนี้จัดของให้ท่านแล้วก็ไปซื้อของนะคะ จัดของได้แต่ไม่มียกคลิปเลยนะคะ แต่วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าก็จะยกคลิปนาทีทองใหญ่เลยนะคะ F ได้เลยนะคะ F ได้เลยค่ะกราบขอบคุณและสวัสดีค่ะ